ต่อกันด้วยในประเทศไทยกันบ้างนะคะ เพราะว่าทางกกทเองก็ได้เดินหน้านะคะสำหรับที่จะทำโครงการ Smart National Sport Park นะคะ ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อรวบรวมความคิดเห็นจากฝั่งภาคเอกชนนะคะ เตรียมตัวที่จะเปิดลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาท เป็นการยกระดับสนามกีฬาหัวหมากนะคะ เพื่อให้มีมาตรฐานสากลครบวงจร ก็ตามที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ได้เดินหน้าโครงการยกระดับการให้บริการของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือ Smart National Sport Park นะคะ เพื่อพัฒนาพื้นที่สนามกีฬาหัวหมากของเราเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางของการบริการด้านกีฬาระดับประเทศให้ทันสมัยครบวงจรและได้มาตรฐานสากล รองรับการเก็บตัวฝึกซ้อมและจัดการแข่งขันกีฬาในระดับชาติและนานาชาติค่ะ ในวันนี้ได้มีการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของภาคเอกชน โดยมีดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธาน ในโครงการ Smart National Sport Park นะคะ ได้มุ่งไป เรื่องของการพัฒนาพื้นที่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ โดยการนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้สนับสนุนการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรทางการกีฬาอย่างเป็นระบบ ควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่ให้บริการสาธารณะ พื้นที่นันทนาการเพื่อสุขภาพของประชาชน และการส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาและพื้นที่เชิงพาณิชย์ เพื่อเป็นการสร้างรายได้และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการในระยะยาว ภาพรวมของโครงการค่ะ ก็จะมีการใช้งบประมาณจาก สาม แหล่งค่ะ คืองบประมาณจาก งบประมาณประจำปี งบจากความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ และงบจากการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในส่วนของการที่ให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนมีระยะที่หนึ่งค่ะ คาดว่าจะดึงเอกชนร่วมลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาท เพื่อที่จะปรับปรุงราชมังคลากีฬาสถานและปรับภูมิทัศน์โดยรอบ พัฒนาศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬา ศูนย์พัฒนาบุคลากรกีฬา รวมไปถึงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติและอนุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนะ อ่า ขออภัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากการศึกษาความเป็นไปได้นะคะ ได้ ศึกษาถึงความคุ้มค่าโดย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมีผู้ปรึกษาเชี่ยวชาญด้านการลงทุน สรุปว่าโครงการนี้มีความเหมาะสมที่จะเปิดในภาคเปิดให้ภาคเอกชนค่ะได้เข้ามาร่วมลงทุน โดยภาคเอกชนเป็นผู้ลงทุนทั้งหมดภายใต้สัญญาระยะเวลา สามสิบ ปี ใน สามสิบ ปีนี้นะคะ จะอยู่ในช่วงระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี และทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทำหน้าที่กำกับดูแลโครงการทั้งหมด ทั้งนี้การดำเนินโครงการเป็นไปตามข้อบังคับการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าด้วยการร่วมดำเนินโครงการในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทางด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีได้กล่าวไว้ว่าการเตรียมการจัดทำโครงการ Smart National Sport Park นะคะ ขณะนี้ก็ได้ดำเนินความพร้อมในหลายด้านทั้งโครงสร้างพื้นฐาน กฎระเบียบ และกรอบการดำเนินงานต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเดินหน้าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะในการหารือกับภาคเอกชนอย่างจริงจังเพื่อที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นและร่วมกันกำหนดแนวทางดำเนินงานควบคุมควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าโครงสร้างนี้ก็จะต้องก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงต่อทั้งภาครัฐและเอกชน เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดร.ก้องศักดิ์กันค่ะ
ครับก็โครงการ National Sport Park เนี่ยครับเป็นโครงการที่เราได้ดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะต้องเริ่มต้นรากฐานให้ดีนะครับเนื่องจากว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไม่เคยนะครับในการที่จะมีโครงการร่วมทุนขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเราก็จะต้องเตรียมในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าจะเอาตรงๆเนี่ย พี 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 นะครับหรือว่าการร่วมทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชนเนี่ยตามกฎหมาย พี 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 เนี่ยจะไม่ได้ครอบคลุมถึงมิติของเรื่องของการพัฒนากีฬาด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการดำเนินการเนี่ยที่ ทำนะครับภายใต้ของพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ภายใต้บริบทที่เราอยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็กรมธนารักษ์ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะเพราะฉะนั้นการเตรียมการต่างๆในเรื่องของพื้นฐานเรื่องกฎระเบียบตอนนี้เราพร้อมหมดแล้วนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยเราพร้อมแล้วนะครับที่ใช้เวลาหลายปีเนี่ยเพราะว่าค่อยๆดำเนินการฮะศึกษาอย่างรอบคอบทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์นะครับที่มาช่วยกันดูความเป็นได้เป็นไปได้ของโครงการรวมถึงภาคเอกชนนะครับที่มีข้อคิดเห็นเมื่อครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ครั้งสำคัญนะครับจะเป็นจุดที่เราจะเข้าสู่โหมดนะครับในการที่จะดำเนินการอย่างจริงจังไม่ใช่ดำเนินการอย่างจริงจังคือจริงจังมาตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่ปีหกสองนะครับก็ก็ดำเนินการมานะครับแต่ว่า เราเราเราถือว่าตอนนี้มีความพร้อมในทุกๆเรื่องนะระเบียบข้อบังคับต่างๆการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องการหารือกับกระทรวงการคลังได้ข้อยุติแล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เอกชนจะต้องรับทราบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นที่มาของการที่เรานำข้อมูลต่างๆจากที่เราทำการบ้านเตรียมการมานะครับมาเล่าให้กับภาคเอกชนฟังแล้วก็มารับฟังนะครับความคิดเห็นของภาคเอกชนในการที่จะเดินไปด้วยกันเพราะโครงการนี้เนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
สำหรับไฮไลท์ที่น่าสนใจในโครงการนี้นะคะ อยู่ที่โครงการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมการกีฬา Sport Industry Center นะคะ ซึ่งเป็นอาคารศูนย์กลางส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาถึง สี่ ชั้น ประกอบไปด้วยร้านค้าอุปกรณ์กีฬาแบบครบวงจร โรงเรียนเปิดสอนกีฬาชนิดต่างๆ พื้นที่นันทนาการและออกกำลังกายสำหรับประชาชน สนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่งบนดาดฟ้าของตึกนะคะ รวมไปถึงมีที่จอดรถใต้ดินด้วย ต่อมาก็จะเป็นโครงการศูนย์พัฒนาบุคลากรกีฬา Sport Personnel Development Center นะคะ เป็นอาคารสำหรับสร้างองค์ความรู้ทางการกีฬาให้กับบุคลากรทางการกีฬา และเผยแพร่ความรู้ทางกีฬาให้แก่บุคคลทั่วไป โดยสามารถใช้เป็นสถานที่จัดประชุมหรืออบรมสัมมนารวมถึงใช้เป็นสำนักงานของสมาคมและสหพันธ์กีฬานานาชาติได้อีกด้วยค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับในการทำให้ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยพร้อมใช้รองรับวงการกีฬาของไทยในหลาย
ค่ะ
ๆ มิตินะครับที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วในซีเกมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับปรุงสนามสระว่ายน้ำ
อืม ค่ะ สระว่ายน้ำ
รวมถึงอาคารที่จะใช้แข่งขันมวยสากลแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับไม่พร้อมใช้ในซีเกมแต่ก็ถือเป็นการต่อยอดนะครับที่จะใช้แข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ